วิไลโชคดี เรื่องการเสี่ยงโชคลาภกับตอนช่วงที่ดอก หว่านสี่ทิศนี่บานพี่น้องจ๋า วางวันที่1เมษาที่ผ่านมาวิไลก็ได้น้อๆอยู่เด้อจ้ะประมาณ 30,000 กว่าแต่ว่าวิไลก็โชคร้ายที่ได้รับจดหมายจากสถานทูตเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไปขอเพิ่นใหม่เนาะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์ส่งข้อความถึงพี่ <laughs> พี่น้องจ้าบ่ดีใจตามเพลงดอกจ้าเพราะว่า วิไลก็ได้รับเมลนั่นจ้ะเนาะได้รับเมลแล้วก็ วิไลได้รับจดหมายก่อนนั่นจ้ะเนาะเป็นจดหมายของ สถานทูตส่งมา แล้วก็วิไลกับพ่อใหญ่ก็ เลย ก็ได้รับเมลนำในจดหมายนี่ เป็นภาษาดอยหมดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เขียนว่า เพิ่นก็บอกก็จะตามมาตรานั้นมาตรานี้เนาะจ้ะเนาะเป็นภาษาเป็นภาษาเยอรมัน ว่า วีซ่าของวิไลมันเป็นวีซ่าปี บ่สามารถ จะออกให้ได้ คือว่าขอบ่ผ่านเนาะจ้ะเนาะครั้งนี้ขอบ่ผ่านเพราะว่า ครั้งที่แล้ว วิไลก็ยังสงสัยอยู่คือกันตอนไป เดินเรื่อง ขอ ว่าเอ้า คือมันโดนผิดปกติเพราะว่าครั้งที่แล้ววิไลขอรู้สึกจะประมาณ3อาทิตย์วิไลก็ได้รับเล่มเนาะ ก็เพิ่นก็ส่งเล่มมาส่งพาสปอร์ตส่งเล่มพาสปอร์ตมา แล้วก็กำหนดเดินทางก็ตามที่กำหนดในการขอ แต่สำหรับการขอครั้งนี้ ในจดหมายที่เพิ่นเขียนมาเพิ่นก็กล่าวตามมาตรานั้นตามมาตรานี้แล้วเพิ่นก็ว่า ครั้งที่แล้วเพิ่นก็ได้ว่าอาการยื่นวีซ่าและการเดินทางไปนำพักอยู่เยอรมันครั้งที่แล้วในเวลา1ปีเพื่อเรียนภาษาเยอรมันเนาะจ้ะเนาะว่านี่ เพิ่นก็เลยว่า เกิดเฮาก็ตอนใบนั้นเฮาเขียนไปว่าพอเกิดการในจดหมายแรงจูงใจของวิไลเขียนไปว่า เพราะสถานการณ์เหตุการณ์ของโควิดโรงเรียนบ่ได้เปิดให้ไปเรียนตามปกติในบางครั้งอาจมีเรียนแต่มีเรียนออนไลน์ แต่ว่าก็บ่ได้เปิดตลอดในการเรียนออนไลน์ แล้วบัดนี้ ซื้อโรงเรียนที่วิไลไปเรียน ในจดหมายที่เพิ่นตอบกลับมาว่าในเมื่อโรงเรียนที่วิไลไปเรียนบ่เปิด แล้วเป็นหยังวิไลจังบ่พยายามที่จะเรียนออนไลน์จากสถานศึกษาอื่น เพราะว่า ในความประสงค์ ข้างต้นเพิ่นว่า ไปเรียน แต่ว่าอาจจะเป็นความประสงค์เพื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับแฟนมากกว่าการเรียน <laughs> แม่นอีหลีล่ะจ้ะพี่น้องจ๋ามันก็มีส่วนประกอบกันไปเนาะมันก็ร่วมกันไป การในนี้ก็ตามคร่าวๆบาดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ไป วิไลสามารถอุทธรณ์ได้ภายใน1เดือนนี้คุณภายใน1เดือนหลังจากคุณได้รับจดหมายคุณสามารถไปยื่นอุทธรณ์ขออีกได้แต่ วิไลกับพ่อใหญ่บ่ไปยื่นอุทธรณ์ ขอปีอีกดอกจ้ะเพราะว่า บาดนี้ พ่อใหญ่ก็เลยเขียนต่อไปถามสถานทูตกลับไปแล้วก็ขอเปลี่ยนแปลงเป็น สถานะของวีซ่าเชงเก้น เพราะว่า ถ้าสิเดินเรื่องขอวีซ่าปีอีกเพราะไงว่ามันหลายเรื่องก็เลยสิเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะเปลี่ยนถ้าเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนเป็นวีซ่าเชงเก้นคือวีซ่า3เดือน แล้วก็ครั้งหน้ากลับมาแล้วครั้งหน้าจังจะขอวีซ่านั้นให้เต็มรูปแบบอีกเทื่อนึงจึงสามารถจะเฮ็ดได้เนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่าครั้งนี้คือมันติดต่อกันโพดและอีกอย่างนึง จุดประสงค์ที่เฮาไปแล้วก็เฮาบ่ได้เฮ็ดสำเร็จตามที่จุดประสงค์ที่เฮาขอหนึ่งเพราะคุณไม่มี ใบสอบ Prüfung บ่มีใบสอบหยังวิไลบ่เคยได้สอบA1 เนาะจ้ะวิไลเรียนอยู่เกอเทอินสติทูตของอยู่กรุงเทพก็วิไลบ่ได้สอบวิไลบ่ได้ไปสอบเพราะว่าวิไลแค่ไปเรียนจบคอร์สแต่วิไลบ่สอบ ก็บาดนี้วิไลเรียนอยู่พูนวิไลเรียนอยู่เยอรมัน ก็บ่ทันได้สอบจักเทื่อเพราะว่ายามสิได้สอบวิไลก็กลับมาพอยามสิได้สอบวิไลก็กลับมามันตรงพอดีคือ กำหนดวีซ่าเฮาหมดแล้วก็วิไลก็ได้กลับมาเมืองไทยก็บ่ได้สอบนำหมู่จนหมู่รุ่นเดียวกันเขาจบไปหมดแล้วเจ้าของก็มายามไปอีกแล้วก็ตัววิไลเองก็ได้กลับไปเรียนอีกกับคนกับกลุ่มใหม่รุ่นใหม่อีกก็เลยบ่เป็นไปตาม จุดประสงค์ บัดนี้ ก็เลยถามเพิ่น พากันถามเพิ่นเขียนพ่อใหญ่เขียนไปนำแล้วก็วิไลก็เขียนไปนำ วิไลกับพ่อใหญ่ก็ต้อง เปลี่ยนแปลงเอกสารเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเอกสารที่ยื่นไปครั้งนั้นมันเป็น National Visa บ่สามารถสิ กลับมาเป็นยื่นอันนี้ได้วิไลกับพ่อใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเอกสารก็คือ เฮ็ดเอกสารใหม่หมดเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเอกสารใหม่หมดทุกอย่างมาเป็นวีซ่าเชงเก้นเตรียมเอกสารใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปยื่นขอใหม่จากที่เพิ่นแนะนำมา ก็ บ่เป็นไปตามที่คาดหวังมาว่าแต่ว่าก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเนาะเพราะว่ามันก็ติดต่อกันในเมื่อคุณขอวีซ่า1ปีคุณผ่านไปแล้วแต่ในจดหมายแรงจูงใจคุณเขียนบอกว่าในอนาคตจะแต่งงานแต่คุณไม่ได้ทำตามที่ เขียนไปในจดหมายแรงจูงใจ เพราะ แล้วสถานทูตเพิ่นก็ตอนที่เพิ่นสัมภาษณ์วิไลเพิ่นก็ถามว่าไปได้หลายปีไปมาหลายครั้ง คือบ่แต่งงานนี่ล่ะเพิ่นถามเนาะจ้ะเนาะตั้งแต่ทุกครั้งเพิ่นจะถามคำนี้แหละแล้วครั้งล่าสุดก็วิไลก็อธิบายเพิ่นไปจังซี่แล้วก็บอกเพิ่นไปจังซี่แล้วบัดนี้ ก็เลยเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะก็เลยสิมาเปลี่ยนกันเป็นวีซ่า3เดือนหรือเชงเก้นวีซ่าเนาะจ้ะก็สิเตรียมเอกสารใหม่เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ ไปใหม่หมดไปยื่นใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ก็ได้รับจดหมายครั้งแรกวิไลก็อ่านก็เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่แต่สิบ่เข้าใจเต็มพ่อใหญ่วิไลก็ส่งให้พ่อใหญ่ไปให้พ่อใหญ่อ่านนำเจ้าของก็ อ่านนำแล้วก็แปลเอาไปนำก็พอได้เข้าใจคร่าวๆในที่เพิ่นบอกพ่อใหญ่ถามว่าเธอรู้เรื่องบ่เธอเข้าใจบ่พ่อใหญ่ก็ฉันรู้เรื่องอยู่ก็ถามพ่อใหญ่ว่าเขาเขียนมาจังซี่จังซี่จังซี่แม่นบ่ความหมายของไทยเป็นจังซี่แม่นบ่พ่อใหญ่ก็ว่าแม่นแม่นบ่เป็นหยังเฮาเริ่มใหม่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบัดนี้ พ่อใหญ่ก็เศร้าไปหลาย <laughs> มื้อเลยจ้ะพี่น้องจ้าก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอก มันบ่เป็นไปตามที่เฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดใหม่พ่อใหญ่ก็ว่าเฮ็ดใหม่บ่เป็นหยังขอใหม่ถ้าการที่ขอใหม่ครั้งนี้ก็สิช่วงของเดือนนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าอาจจะหลังเมษาวิไลก็อาจจะหลังเมษานี่แหละจ้ะคือเมษานี่แต่ว่าอาจจะหลังเมษาที่จะได้เดินทางเพราะว่าตามกำหนดสิขอวีซ่าเชงเก้นเนาะจ้ะเนาะวิไลกับพ่อใหญ่ก็จะ ให้พ่อใหญ่สิให้วิไลเดินทางไปในเดือนพฤษภาเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวมันก็สิติดสงกรานต์สถานทูตก็บ่เฮ็ดงานเนาะจ้ะจักหน่อยสถานทูตก็บ่เฮ็ดงานหลังสงกรานต์ไปแล้วก็จังสิไปเดินเรื่องใหม่ยื่นเอกสารใหม่ เฮ็ดหยังใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกำหนดการเดินทางอาจสิพฤษภาแต่ว่าผลจะเป็นจังไดแต่ว่าคิดว่าคือสิบ่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนเป็นวีซ่าเชงเก้นเนาะจ้ะพี่น้อง อาจจะเพราะว่า มาเฮาบ่เคยเฮ็ดผิดกฎของเขาเฮาบ่เคยแบบว่าไปแล้วเกินมื้อเกินเว็นมันก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะเนาะแต่ก็สำหรับวีซ่าปี ก็ยังคิดกันอยู่ว่ามันขอติดต่อกันโพดมันเป็นอาจจะเป็นไปบ่ได้ในเมื่อเฮาไป พอวิไลไปครั้งก่อนวิไลไป1ปีแล้วเรียบร้อยแถมเขาต่อให้อีก2เดือนเป็น14เดือนวีซ่า National Visa ครั้งก่อนนั่นวิไลไป14เดือนในกำหนดของวิไลแค่12เดือนหรือว่า1ปีแต่ว่าวิไลไปยื่นขออยู่พุ่นเพิ่มอีก2เดือนเพื่อที่จะต่อให้ได้เรียนจบ ของB1 B1.1 แต่ว่าบ่ทันได้สอบถ้าวิไลสิได้สอบก็คือวิไลต้องต่อไป B1.2 แล้ววิไลจังสิได้สอบ B1 แล้วจังสิไปต่อ C เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้แหละค่ะก็มาบอกข่าวอะไรพี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าก็บ่เป็นไปตามกำหนดก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ขอวีซ่า3เดือนก็ได้ถึงเที่ยวบินไปเที่ยวบินมาก็บ่เป็นหยังก็ แต่สำหรับคนอื่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับเพื่อนๆสายฝอหรือว่าหยังตามที่วิไลแนะนำไปถ้าเรามีโครง การหรือว่าเรามี plan ที่จะแต่งงานแล้วเราอยากไปอยู่ปี เราก็สามารถเฮ็ดแบบวิไลได้สำหรับวิไลสำหรับวีซ่าตัวนี้ก็เฮ็ดแบบวิไลได้แต่ว่า แล้วก็ จดทะเบียนสมรสตามที่เฮาเขียนในจดหมายแรงจูงใจ แต่สำหรับวิไลวิไลขอไปครั้งหนึ่งแล้วผ่านแล้วพอครั้งที่สองมันอาจสิจ่อกันโพดมันอาจสิเป็นแบบว่า ขอไปแล้วว่าจุดประสงค์ที่เฮาเฮ็ดไปเฮาบ่ได้เฮ็ดตามสำเร็จที่เฮาขอมันขอหลายเทื่อมันอาจจะบ่คือวีซ่าเชงเก้นเนาะวีซ่าเชงเก้นหรือว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนเฮาก็ไปได้3เดือนไป3เดือนกลับมาแล้วก็3เดือนไป3เดือนถ่าไปมันก็บ่มีปัญหาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าได้วีซ่าอันใดก็เขาให้มันได้คือกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะให้มันก็ดีคือกันสิเป็น3เดือนหรือว่าเป็นปีเนาะจ้ะเนาะสำหรับผู้คู่ที่เพิ่นแต่งงานแล้วเพิ่นก็อาจจะดีกว่าวิไลจักหน่อยบ่ได้ไปขอดุบ่ได้ไปยื่นเอกสารดุบ่ได้ไปเดินเรื่องขอวีซ่าดุก็สำหรับคลิปนี้ค่ะบ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้องจ้าก็มาอัปเดตเนาะจ้ะเนาะหรือว่ามาบอกข่าวว่าการที่วิไลเดินเรื่องนั้นกันมันล้มเหลวแห่งการเดินเรื่องเนาะจ้ะเนาะก็สิเดินเรื่องกันใหม่เป็น3เดือนก็ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะจ้ะเนาะบางคนก็บอกว่าถ้าเด้อถ้าเด้อถ้าคลิป อยู่เยอรมันเนาะจ้ะเนาะถ้าสิเบิ่งคลิปวิไลตอนไปเยอรมันวิไลก็มีคลิปเด้อจ้าเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่วิไลกับพ่อใหญ่เที่ยวกับรถแคมป์นะจ้ะเนาะกับรถบ้านเนาะจ้ะเนาะท่องเที่ยวไปกับรถบ้านวิไลก็มีคลิปเก่าๆไปเบิ่งคลิปเก่าๆของวิไลของปีที่แล้วก็ได้เนาะจ้ะเนาะปีนี้วิไลก็บ่ทันได้พา พ่อแม่พี่น้องไปเที่ยว ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะอยู่กับวิไลอยู่บ้านนี่ก็ได้นะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุก กำลังใจที่ส่งให้เนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ